ครับตอนนี้ทีมช่างใหญ่ก็กำลังเอาแป ขึ้นไปด้านบนนะครับผมโดยใช้รถเฮียบนะครับ ทำการดึงขึ้นไปครับผม เพราะว่า เราไม่สามารถใช้รถเครนได้ครับ เบื้องต้น เพราะว่าก็ติดช่วงระหว่างสายไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ระยะห่างอยู่แค่ตรงนี้นะครับที่เราเห็นนี่ครับผม พอดีทางการไฟฟ้านะครับก็มาหุ้ม กาดให้ก่อนนะครับผม แล้วก็ ดับไฟครับ ดับไฟเพื่อให้เราได้ทำงานได้อย่างสะดวกครับผม ครับตอนนี้ทีมช่างกำลังขึ้นโครงทัด ด้านหน้าอยู่นะครับผม มาเลย ระวังหม้อแปลงเด้อ หม้อไอเนี่ยหม้อไฟเขาเนี่ย <laughs> เออเอาไว้เอาไว้ไม่ต้องไปเอาใหม่เขาดอก <laughs> อืม
พอดีไหมเนี่ย ต่อปั๊บนะ
โอเค ได้ได้ได้ ฝีมือแล้ว สุดยอด ครับ ตอนนี้ช่างอิทก็กำลังเชื่อมรางนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับ ความยาวรวมก็ อยู่ที่ฝั่งละ สี่สิบ เมตรครับผม โอ้ ขออภัยครับ ฝั่งละ ยี่สิบ เมตรครับ ครับ ตอนนี้ก็ เอาไปขึ้นไปอีก ฝั่งนึงนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นโครงด้านข้างอยู่นะครับผม ก็พอดีการไฟฟ้าครับ ก็เราต้องไปขออนุญาตนะครับ การไฟฟ้า มาติดตั้ง กาด กันสายไฟนะครับผม เพราะว่ามันอยู่ใกล้มากเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้พา อาคมครับ ไม่ใช่อาคมเสียงไล่นะครับ อันนี้อาคมไล่เข่ง <laughs> เป็นไงครับ โอ้โห หลังจากที่มาทำงานได้เกือบหนึ่งอาทิตย์ครับ วันนี้เราทำงานที่ไหนกันเลย
อยู่เสริงสางครับ
เสริงสางใช่ไหมเออ เราพาออกนอกพื้นที่เป็นไงครับ อยู่ทำงานนอกพื้นที่กับการที่เราทำงานอยู่ ในพื้นที่เป็นไงบ้างครับ
ก็ เปิดหูเปิดตาดีครับพี่
ดีไหมครับ เปิดหูเปิดตาดีเนาะ
สนุกดีครับ
โอเค สุดยอดนี่ทาท่อ
ได้เจออะไรใหม่ๆพี่
ฮะ
เปิดหูเปิดตาเลยเหมือนมาเที่ยวเลยพี่
เออ เท่ไหม
ก็ เท่อยู่พี่
สุดยอดเลย ไม่จำเจเนาะ
ครับ
โอเค ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างเอ๋เมชีโคราชนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวส่งงานนี่ครับผมโกดังนี่ครับ ผลงานของทีมงานช่างใหญ่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพามาดูครับก็ เป็นโกดังพื้นที่โดยรวมอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยตารางเมตรนะครับผม หน้ากว้างจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้นะครับก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเมตรครับโดยประมาณ ครับผมแต่ลึกก็ประมาณกับยี่สิบครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับในส่วน ของโครง สร้างที่เป็นโกดังนะครับอันนี้ก็ เอาไว้เก็บ เขาเรียกอะไรเอาไว้จอดรถครับผมรถสิบล้อ อ่า อันนี้ก็จะจอดได้ประมาณสักห้าคันนะครับผม น่าจะได้ครับ พอดีก็ลูกค้าที่เป็นเคยผมไปทำงานอยู่ที่บ้าน เอ่อที่ The First นะครับผมก็เลยให้ผมมา เอ่อทำโครงหลังคาเป็นที่เป็นโกดังใหญ่นะครับ อันนี้ก็เสาที่ก็จะเป็นเสา H beam นะครับผมนี่ครับเสา beam ก็จะมีท่อน้ำลงนะครับนี่ท่อน้ำลงสี่นิ้วครับ แพงขึ้นแพงบนเนี่ยดูข้างบนเลยครับผมนู่น ด้านบน ก็จะมีน้ำลงทั้งหมด ฝั่งละสองจุดครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานตอหม้อ footing โอ้ยสะดุด นี่นะครับนี่ฝั่งนี้ก็อีก ท่อน้ำลงนะครับผม อันนี้ก็อนาคตก็อาจจะ ทำการเทพื้นครับผม ส่วนด้านบนก็จะทำการดึงโครงไว้นะครับนี่ ก็ยึดด้วยเหล็กข้ออ้อยสิบสองมิลครับผม แพนไปดูรอบๆเลยครับส่วนด้านฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะเป็นเอ่อปิด siding ครับแล้วก็จะมีแผ่นที่เป็นบานเกล็ดครับผม ก่อนหน้านั้นก็ค่อนข้างที่จะร้อนอยู่ครับ แต่ รู้สึกว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะเย็นครับ นี่ โครงใหญ่ก็ รายละเอียดก็จะไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะมากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเวลาการทำก็ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับก่อนหน้านั้นก็ มีปัญหาเรื่อง ของสายไฟแรงสูงนะครับที่ว่าทำงานค่อนข้างที่จะลำบาก แต่พอทำเสร็จเรียบร้อยก็โอเคสมบูรณ์ เรียบร้อยไปด้วยดีครับ ตรงนี้ก็ก็ทีมช่างผมก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับยังไงผมก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมผลงานของทีมงานช่างเอ๋เมนชีโคราชครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับเอามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย ผมไม่ค่อยได้ควงนานจะจะ โอเค